กราบนมัสการพระคุณเจ้าและอุบาสกอุบาสิกาที่กำลังติดตามรับชมการเรียนการสอนภาษาบาลีนะครับวันนี้ ในบทเรียนนี้เรามา ทำความ เข้าใจการสร้างคำ ใน กลุ่มปุริสะ สัทธปทมาลา อาลปนะนะครับ อาลปนะ คำสำหรับทักทายร้องเรียก ในคัมภีร์บาลีชั้นสูงแสดง อาลปนะเอกวจนะไว้สองบท ปุริสาสำหรับเรียกคนเดียวอยู่ใกล้ ปุริสาเรียกคนเดียวอยู่ไกล ซึ่งความจริงก็เป็นดังนั้นนะครับเวลา เราเรียก เช่นเรียกสามเณร ถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็เรียกเบาๆว่าเณรเณร แต่ถ้าเณรอยู่ไกลเราก็เรียกเณรนะครับเราก็ลากเสียงยาวอันนี้ก็คือฝ่ายเอกวจนะนะครับ ปุริสะก็ดีปุริสาก็ดี ปุริสาฝ่ายพหุวจนะก็ดีคืออะไรครับ คือคำที่มีใช้ในคัมภีร์ คำที่มีใช้สื่อสารกันอยู่ก่อนแล้วนะครับ ต่อไปนี้เรามาเรียนรู้กระบวนการของไวยากรณ์ ไวยากรณ์คืออะไร ไวยากรณ์ก็คือกลุ่มหลักภาษาที่เป็นระเบียบกฎเกณฑ์เพื่อจะ ทำความเข้าใจ บทที่มีใช้แล้ว ทั้งปุริสะ ปุริสาและก็ปุริสาคำทั้งหมดนี้จะถูกรักษาไว้ด้วย ระเบียบของไวยากรณ์ เพราะฉะนั้นเราก็มาเรียนรู้การสร้างคำตามลำดับดังนี้นะครับ ปุริสะ นะที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับปุริสะ ตั้งให้เป็นคำเหมาะ แก่คำที่มีใช้ในพระพุทธพจน์ ด้วยสูตรว่าชินะวจนะยุตตังหิ กำหนดให้ปุริสะเป็นลิง ลิงคืออะไรลิงก็คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในแต่ละบท ในคัมภีร์ปทรูปสิทธิท่านเรียกว่าปาติ ปะทิกัง ลิงคังในคัมภีร์ปทรูปสิทธิท่านบอกว่า คำที่มีอยู่ในทุกๆบทท่านเรียกว่าลิง ปุริสะ ปุริสาปุริสามีคำที่เหมือนกันก็คือปุริสะเพราะฉะนั้นจึงกำหนดให้ปุริสะเป็นลิงด้วยสูตรว่า ลิงคัญจะนิปัจจเต รูปแบบปุริสะที่ซ่อนอยู่นั้นเป็นรูปแบบที่สังเกตง่ายก็ตั้งชื่อเป็นปุงลิงด้วยสูตรว่าปรสมัญญาปโยเค ต่อจากนั้นจึงลงวิภัตติทั้งหลายนะครับหลังลิงนั้นก็ลงวิภัตติทั้งหลายด้วยสูตรว่าตะโตจะวิภัตติโย สิโยชื่อปฐมาอังโยชื่อทุติยาในชื่อตติยาอันนี้ก็เป็นสัญญาสูตร ต่อมานะครับกำหนดให้ปุริสะ กับสิมีความถูกต้องสอดคล้องไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันนั่นก็คือเราต้องการจะกล่าวปุริสะเป็นเอกะ สีก็ระบุคำที่เป็นเอกะด้วยสูตรว่าตะทนุปโรเทนะ สีปฐมาวิภัตตินอกจากจะบอกลิงแล้วก็ยังทำหน้าที่บอกอาลปนะได้ด้วย ด้วยสูตรว่าอาลปเนจะ สี วิภัตติที่ลงในอาลปนะ มีชื่อว่าคะ ด้วยสูตรว่าอาลปเนสิคะสัญโย ถามว่า ทำไมจึงต้องตั้งชื่อเพราะว่า ในสูตรต่อไปท่านเรียกครับ ท่านเรียก เดี๋ยวเราดูต่อไป ในสามีอะไรการันครับมีอาการันแยกพยัญชนะออกจากสระด้วยสูตรว่าปุพพมโทติตะมัสรังสเรนะวิโยชเย แปลงอาการันซึ่งเนื่องอยู่กับลิงนั้นนะครับ เป็นอา ด้วยสูตรว่าอาการะปิตาทยันตานมา นั่นก็คืออาอักษรที่เนื่องอยู่กับลิงก็ดี หรือที่สุดของศัพท์มีปิตุศัพท์เป็นต้นก็ดีให้แปลงเป็นอา ต่อมา รัสอาเป็นอาด้วยสูตรว่าอากาโรวา เหตุที่ อาการันเราสังเกตดีๆนะครับอาการัน ไปเป็นอา แล้วก็รัสอามาเป็นอาอีกทีดูเหมือนมันซ้ำกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราดูจุดมุ่งหมายของท่าน ที่ท่านสร้างกฎนี้ขึ้นมาเพื่อ ต้องการไม่ให้ ทำอะไปเป็นอย่างอื่นนะครับ ตามปกติที่เราเรียนมาเนี่ย ปุริโส เมื่อแปลงสีเป็นโอแล้วเนี่ยจะต้องลบอะที่การันแต่เมื่อใช้สูตรนี้แล้วเนี่ย เราดูจุดมุ่งหมายก็คือ ต้องการที่จะไม่ให้อะการันนี้ไปเป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้นจึงทำการรัศอาเป็นอาด้วยสูตรว่าอากาโรวา เนี่ยครับ สี่วิภัตติลบออก ด้วยสูตรว่าเสสโตโลปังคะสิปิ คะตัวนี้ก็คือสีในอาลปนะ นะครับสีที่ชื่ออาลปนะ นะเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องตั้งชื่อยุตเตในฐานะที่สมควรแล้วในฐานะที่มีใช้แล้วก็นำพยัญชนะ ประกอบสระหลัง ด้วยสูตรว่านาเยปรังยุตเต สำเร็จรูปเป็นปุริสะสำหรับเรียกคนเดียวอยู่ใกล้ๆนะครับทีนี้เรามาดูรูปคำที่เรียกคนเดียวอยู่ไกล นะครับ ก็ตัดสูตรอะไรออกครับ ตัดสูตรอาการโรวาออก นะครับเพราะฉะนั้น วิธีการกระบวนการสร้างคำก็เหมือนกับปุริสาที่ผ่านมาตามลำดับ จนถึงแยกพยัญชนะออกจากสระด้วยสูตรว่าปุพพมโทติตะมสรังสเรนะวิโยชเย เอาอาอักษรที่เนื่องอยู่กับลิงนั้นเป็นอาด้วยสูตรว่า อาการาปิตาทยันตานามา แล้วก็ลบสี่วิภัตติ นะครับ เราไม่ใช้สูตรอาการโรวา ลบสี่วิภัตติด้วยสูตรว่าเสสโตโลปังคสิปิอยู่ในฐานะที่มีใช้แล้วก็นำพยัญชนะประกอบสระหลังด้วยสูตรว่านเยปรังยุตเตสำเร็จรูปเป็น ปุริสา